สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น EP แรกของปี 2565 นะครับหรือปีเสือวันนี้นะครับ Carternativethailand เราอยู่กับนี่เลยครับ นิสสันเทอร่านะครับ PPV รุ่นล่าสุดจากค่าย nissan ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เคยทดสอบรีวิวกันไปบ้างนะครับแต่ว่าเป็นการขับขี่ในเมืองแต่ใน EP นี้เราจะขับขี่กันแบบ ลุยๆหน่อยโดยเดินทางจากกรุงเทพไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับที่อำเภอแก่งกระจานซึ่งรายละเอียดของเส้นทางและสมรรถนะตัวรถนะครับจะตอบโจทย์สายแคมปิ้งมากแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามเราไปดูด้วยกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับกับสภาพการจราจรในช่วงเช้านะครับแน่นอนว่าเรา หลีกเลี่ยงรถติดไม่ได้แต่ว่า นิสสันเทอร่าใหม่นะครับก็ผมว่ามันขับขี่ได้นะในเมืองเนี่ยสบายๆเลยนะพวงมาลัยเขาก็ไม่ได้หนักมากนะครับการ move เปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ยนะครับก็ทำได้อย่างคล่องตัวทีเดียวนะครับที่สำคัญเลยครับเขามีระบบความปลอดภัยอย่าง Blind Spot ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับการ move เปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ยก็ทำได้อย่างปลอดภัยนะครับเตือนให้เราเห็นว่ารถบางทีมันอยู่ในมุมอับสายตานะครับแต่เราก็สามารถมองเห็นหลายคนมีความกังวลว่ารถ PPV คันใหญ่นะครับ พวงมาลัยจะหนักไหมนะครับบอกเลยนิสสันเทอร่าใหม่เนี่ย พวงมาลัยเบานะครับในช่วงความเร็วต่ำเนี่ย ใช้งานง่ายนะครับคุณผู้หญิงก็ขับได้สบายนะครับไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะหนักหรือเปล่าพวงมาลัยจะเลี้ยวยากหรือเปล่าไม่เลยนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือการเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะครับ ที่รองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะแล้วก็เลือกฟังเพลงนะครับตามที่เราชอบได้นะครับไม่จำเป็นต้องฟังผ่านวิทยุอย่างเดียว รถคันนี้เขาก็ออกแบบมาเพื่อครอบครัวยุคใหม่นะครับ ใช้งานในเมืองก็โอเคจะเดินทางไกลท่องเที่ยวนะครับ สบายๆ แล้วก็ ทัศนวิสัยของเขาค่อนข้างจะ เป็นมุมกว้างนะมุมเปิดเลยมองเห็นได้ชัดนะครับทั้งฝั่งด้านหน้าด้านข้างนะครับแล้วก็กระจกหลังบานใหญ่เนี่ย เห็นชัดเลย นะครับ เป็นการออกแบบที่
อีก 3 กิโลเมตร ใช้ 2 ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางดาวคะนอง
ให้ความสะดวกสบาย ผมว่าเขาออกแบบให้ใช้งานได้อย่างครอบคลุมหลากหลายครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ช่วงถนนพระราม2นะครับมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับก็เราจะไปรับเกลือกันนะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่เราผ่านพ้นบวกกรรมนะครับในช่วงรถติดมาแล้วนะครับ ความเร็วเดินทางของนิสสันเทอร่าใหม่เนี่ยก็เรียกว่าสบายๆครับกับเครื่องยนต์นะครับดีเซล 2.3 ลิตรเทอร์โบนะครับที่ให้กำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิด 450 นิวตันเมตรเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับเรียกว่าเดินทางไกลเนี่ยโอ้โหสบายๆเลยการชุดความเร็วก็มาได้แบบทันอกทันใจนะครับแม้ว่าจะไม่ได้แบบกระชากดึงมากนะแต่ว่า ก็เพียงพอต่อการใช้งานอีกหนึ่งจุดนะครับที่นิสสันเทอร่าใหม่มีมาให้นะครับนั่นก็คือ นี่ครับ กล้องมองหลังนะครับ นี่ ก็จะแสดงภาพให้เราเห็นด้านท้ายรถนะครับกล้องตัวนี้ดียังไงในกรณีที่มีผู้โดยสารในตอนหลังนะครับหรือว่ามีสัมภาระสูงๆเนี่ยก็อาจจะบดบังทัศนวิสัยในการมองนะครับ เขาก็แก้โดยการติดตั้งกล้องมาให้นี่นะครับ เรียกว่าเป็นมุมที่เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็ให้ความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะครับ เฮ้ยอันนี้ดีนะผมชอบเลย ครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านยุ้งเกลือนะครับซึ่งเป็นจุดที่เราจะมานำเกลือใส่รถไปเพื่อไปมอบให้กับทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและเกลือเหล่านี้นะครับก็จะถูกนำไปเป็นโป่งเพื่อเป็นเกลือแร่ให้กับช้างนั่นเองนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น แร่ธาตุก้อนนะครับ แล้วก็เกลือซึ่ง เราได้นำมามอบให้กับทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับและเขาก็จะนำไปทุบผสมกันเพื่อทำเป็นโป่งเทียมให้กับช้างนั่นเองนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรามอบทางแร่ธาตุแล้วก็เกลือให้กับทางอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแล้วนะครับเราก็เดินทางต่อไปยังจุดกางเต็นท์ของเราในค่ำคืนนี้นั่นก็คือซุ้มเสือแมวนะครับเส้นทางตอนนี้ก็เป็นแบบ คดโค้งเลยนะครับมีถนน2เลนสวนนะครับ ตรงนี้เราก็ได้ทดลองกับระบบช่วงล่างของนิสสันเทอร่าได้เป็นอย่างดีนะครับการทรงตัวการยึดเกาะต่างๆก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ รถก็มีอาการโคลงเคลงบ้างจะไม่มีเลยก็คงไม่ใช่นะครับแต่ว่ารวมๆเนี่ยผมถือว่าดีนะ control รถได้ง่ายนะครับแล้วก็พวงมาลัยก็ค่อนข้างคมทีเดียวเลยเข้าไปอีกก็จะเป็นทางที่เป็นแบบลูกรังนะครับให้เราได้พิสูจน์ระบบช่วงล่างกันอีกครั้งนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เส้นทางเราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบทางฝุ่นแล้วนะครับเป็นลูกรังเลยนะครับ เราก็จะได้ทดสอบกับสมรรถนะของระบบช่วงล่างของนิสสันเทอร่าได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยนะต้องบอกเลย แรงสะท้อนจากพื้นผิวเนี่ยนะครับ ก็ ขึ้นมาบนรถเนี่ยให้เรารู้สึกเนี่ยได้ไม่ได้เยอะมากนะครับเรียกว่าก็โอเคเลยระดับหนึ่งเลยนะครับถนนมันเป็นเหมือนลอนๆนะครับเป็นแรงกระแทกอย่างเงี้ยนะครับ ระบบช่วงล่างเขาก็ซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็มีอาการนะครับมีอาการบ้างก็คือแรงสั่นสะเทือนที่สะท้อนขึ้นมานะครับ ไม่ถึงกับแบบไม่รู้สึกนะมันก็มีให้รู้สึกตามสไตล์ของรถที่เป็น PPV ซึ่งเป็นพื้นฐานจากรถกระบะนะครับ การขับแบบนี้นะครับก็ต้องเว้นระยะพอสมควรนะครับเพราะว่าทางฝุ่นนะครับถ้าเราไปจี้คันหน้ามากๆเนี่ยนะครับคันหน้าเกิดเบรกขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดชนท้ายได้นะครับเว้นระยะเพื่อความปลอดภัยครับ ก็เป็นอรรถรสนะฮะให้สื่อมวลชนได้ ขับกันพอสนุกนะครับ พิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของช่วงล่างนิสสันเทอร่านะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นรถครอบครัวที่เที่ยว แบบสบายๆเท่านั้นนะครับ นิสสันเทอร่ายังสามารถตอบโจทย์กับเส้นทางที่ลักษณะอย่างนี้ครับ ไม่มีปัญหาเลยผมว่า ขับได้แบบสนุกแล้วก็มีความปลอดภัยพอสมควรนะครับซึ่งยางที่เราใช้ไม่ใช่ยางแบบ mud terrain หรือยางออฟโรดนะครับก็ยังสามารถขับขี่ได้แบบ ไร้ปัญหาครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดหมายแล้วนะครับที่ซุ้มเสือแมวจังหวัดเพชรบุรีนะครับเราขับขี่จากกรุงเทพมาถึงที่นี่นะครับระยะทางรวม 260 กิโลเมตรนะครับซึ่งอัตราเฉลี่ยความสิ้นเปลืองบนรถเนี่ยอยู่ที่ 11.8 กิโลเมตรต่อลิตรก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่ากลางๆนะไม่ได้ประหยัดมากนะครับเราเจอเส้นทางที่หลากหลายเจอรถติดในเมืองนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วบ้างนะครับในช่วงถนนหลวงนะครับรวมถึงเจอกับเส้นทางที่เป็นทางลูกรังออฟโรดเล็กๆนะครับก็ถือว่าภาพรวมก็เป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากสไตล์นะครับขับขี่ในวันธรรมดาวันปกติก็ได้หรือจะท่องเที่ยวในวันหยุดกับครอบครัวก็ถือว่าตอบโจทย์ครับผมว่าภาพรวมความคุ้มค่าเขาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆอย่างเราขับขี่ในเส้นทางที่เป็นออฟโรดมองไม่เห็นมุมล้อเนี่ยนะครับก็สามารถใช้กล้อง มอนิเตอร์อาราวิวนะครับดูมุมล้อได้นะครับทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยแล้วก็ตัวรถเนี่ยก็ไม่เสียหายนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีกล้องมองหลังตรงนี้นะครับบางทีเรามีผู้โดยสารตอนหลังแล้วก็มีสัมภาระบรรทุกที่มันสูงอาจจะบัง ทัศนวิสัยนะครับแล้วก็ดูจากกล้องตรงนี้ได้แม้ว่าภาพอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับอีกหนึ่งที่ผมว่ามันคุ้มค่าคือฟีเจอร์ในตัวรถไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับ Android Auto ได้ Apple CarPlay ใครที่ชอบเครื่องเสียงนะครับก็มีลำโพงให้ถึง 8 จุดลำโพง Bose ด้วยในรุ่นท็อปนะครับขับเคลื่อน4ล้อราคา 1,499,000 บาทใครที่กำลังมองหารถ PPV นะครับที่ มีความคุ้มค่าแล้วก็มีฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานก็ลองไปขับขี่ดูไปทดลองใช้ฟีเจอร์ต่างๆดูที่โชว์รูม nissan ทั่วประเทศวันนี้ก็จากกันไปอย่าลืมกด Subscribe Channel YouTube Facebook Fanpage แล้วก็เว็บไซต์ Carternativethailand ด้วยนะครับสวัสดีครับ